สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมได้รับคำท้าจากท่านนายกสมาพันธ์ สมาคมภาพยนตร์แห่งประเทศไทย คุณวิสูตร พูลวรลักษณ์ แล้วก็ล่าสุดบ่ายวันนี้ก็ยังมีเพิ่มมาอีกหนึ่งรายคือคุณแอนทรอนจากมาสเตอร์การ์ด ก็ยินดีนะครับที่จะมารับคำท้าจาก ท่านทั้งสองนะครับ และวันนี้ผมเองก็ได้มายืนอยู่หน้าโรงภาพยนตร์ sfworld Cinema แห่งนี้ ก็ขอรับคำท้าแล้วก็จะปฏิบัติณเดี๋ยวนี้นะครับ โอเคครับ เชิญน้องๆได้เลยครับ เอาเลยนะครับ ครับก็เพื่อให้ภารกิจรู้เรื่องนะครับ ก็ขอส่งคำท้าต่อ ไปยังพันธมิตรของเรานะครับ ก็ขอท้าต่อไปยังทางคุณพรวุฒิสารสินนะครับ พันธมิตร ซึ่งคู่กับเรามานานนะครับ จากบริษัทไทยน้ำทิพย์นะครับ แล้วก็ท่านที่สองขอเชิญคุณปรีชา ซี อี โอ แห่ง ซี พี เอ็น นะครับ แล้วท่านสุดท้ายก็ขอเชิญคุณพิชโพลาลมิกแห่งจัสมินนะครับ ช่วยรับคำท้าผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ